สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรพาเบิ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ทุเรียนที่สวนลุงวุธนะครับ ซึ่งผมก็มาเห็นนะครับ ลักษณะการยกโคกนะครับของลุงวุฒิ แล้วก็การรับมือนะครับ ในสภาพอากาศที่เลวร้าย นั่นก็คือแดดจ้านะครับ ทุเรียนนะครับ เมื่อเจอแดดเจอลมแล้วก็ต้องมีอาการนะครับใบเหลืองบ้างนะครับ มีอาการใบร่วงบ้างเป็นบางต้นนะครับ อันนี้ขอย้ำเลยว่าเป็นบางต้น เพราะว่านะครับ ทุเรียนบางต้นนะครับ มันอยู่ในจุด เวลาเราปลูกระยะห่างอย่างนี้นะใช่ไหมครับ ห่างกันอย่างนี้ คือบางจุดที่เราวัดไปนะครับ มันไปตรงกับจุดที่บางครั้งก็เป็นโคกนะครับ บางครั้งก็เป็นที่ลุ่มน้ำนะครับ ที่เป็นที่เหมือนอยู่ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ ก็ทำให้น้ำท่วมรากน้ำท่วมต้นไปนะครับ อันนี้ก็จะมีอาการที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับแต่ละต้นในสวนของแต่ละท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ผมจะให้ดูเลยว่าก็จะมีนะครับลุงวุฒิได้ทำการเอาฟางข้าวนะครับ มาปกคลุมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้งนะครับ อันดับหนึ่งในการที่เราเตรียมความพร้อมนะครับหนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องมีฟางข้าวนะครับ หรือว่ามีหญ้าที่เยอะพอสมควรนะครับ จะเอามาปกคลุมบริเวณบนบริเวณโคนลำต้นของทุเรียนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าท่านจะดูแลนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าประโยชน์คืออะไรนะครับ แต่อันดับแรกผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าเราควรนะครับจะรับมือยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าท่านใดรู้แล้วก็สามารถเสริมความรู้กันได้นะครับ คือสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับว่าทุเรียนของเรานะครับ ใบร่วงใบเหลืองแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกต้องทำอย่างนี้เลยนะครับ แบบลุงวุฒิเลยนะครับ คือการนะครับเอาฟางข้าวมาปกคลุมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นหนาวเข้าแล้งนะครับ เราจะต้องยกระดับตรงบริเวณนะครับ ตรงนี้ด้านขอบของบริเวณโคนลำต้นของทุเรียนนะครับ ยกให้สูงกว่าตรงบริเวณโคนลำต้นนะครับ รอบๆบริเวณต้องยกให้สูงกว่าบริเวณโคนลำต้นนะครับ นี่คือฤดูหนาวจะเข้าแล้งนะครับ คือการนะครับ ยกเพื่อว่าเวลานะครับเราให้น้ำ น้ำมันครับมันจะไหลเข้าไปตรงบริเวณโคนลำต้นเป็นสัดส่วนมากนะครับ และก็ทำให้เวลามีแดดจ้าอะไรมานะครับเวลามันอยู่ที่ต่ำนะครับ มันก็จะมีอัตราการโดนแดดจ้าน้อยลงนะครับ และทำให้น้ำนะครับกักเก็บได้ชุ่มฉ่ำอยู่ในดินนะครับได้ทั้งวันนะครับ นี่คือแนวคิดนะครับในการดูแลนะครับ เพราะว่าเรานะครับไม่สามารถที่จะเอาทุเรียนทำให้มันเป็นเหมือน slope เหมือนโพนปลวกนะครับ ที่หลายท่านได้พบได้เจอมานะครับ แต่ครั้งนี้ผมก็ จะพาไปดูรอบๆด้วย แล้วก็คือนะครับการที่ท่านนะครับทำ slope ลงไป หนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ท่านจะ เอาฟางข้าวหรือเอาอะไรมาปกคลุมไว้นะครับ แดดก็จะจ้าแล้วเวลาเราขึ้นน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลออกไว แล้วก็การดูดซึมของดินนะครับ มันจะเข้าไปไม่ลึกนะครับ น้ำมันจะเข้าไปไม่ลึก ทีนี้ก็ทำให้ทุเรียนของเรานั้น อัตราแดดนะครับ ทำให้ใบเหลืองใบเหี่ยวนะครับ อันนี้ต้องระวังไว้ด้วย สำหรับท่านใดนะครับที่ ยังไม่รู้นะครับก็ลองทำตามดูนะครับ คือ ถ้าถามว่ายกสูงแล้ว น้ำขังทุเรียนกลัวน้ำไหมคือมันกลัวนะครับ คือมันไม่ได้กลัวอะไรมากมาย แต่ว่าเวลามันน้ำมันเยอะจริงๆมันถึงจะอันตรายนะครับ แต่นี่น้ำมันไม่เยอะ แล้วทีนี้แล้วก็เป็นช่วง หนาวเข้าแล้งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ก็จะ บริเวณรอบๆของต้นทุเรียนนะครับ ก็จะยกสูง และทีนี้ก็จะมีฟางข้าวนะครับ หลังจากทุเรียนนะครับ อันนี้ผมจะให้ดู ทุเรียน ใบร่วงลงมานะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ถามว่าทุเรียนเป็นอะไรไหมนะครับ ก็ต้องมาดูที่ยอดของทุเรียนนะครับ ยอดอะไรนะครับ ยอดก็ยังแตกดีนะครับ ไม่เหี่ยวแห้งนะครับ ดังนั้นทุเรียนสามารถฟื้นตัวได้เร็วนะครับ อย่างนี้คือผ่าน นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่เจอสถานการณ์ที่เรียกว่า ทุเรียนใบร่วงแล้วกิ่งก้านนะครับ แห้งเหี่ยว อันนี้ ทำให้อันนี้ต้องคิดเลยว่า ทุเรียนนะครับโดนแดดเผาแดดจ้าเผานะครับ แล้วก็พอถึงฤดูฝนนะครับ ถามว่า เราจะยกด้านบริเวณ เราก็จะทำเป็นลักษณะเหมือนที่ผมพูดไปนะครับ คือเป็นลักษณะโพนปวก คือทำให้น้ำมันระบายออกนะครับ เราจะต้อง เปลี่ยนจากการยกโคกด้านข้างนะครับให้สูงนะครับ เปลี่ยนเป็นให้เป็น slope ลงนะครับ แค่นั้นนะครับ ก็จะทำให้ ทุเรียนของเรานะครับพ้นจาก วิกฤตได้ในแต่ละฤดูนะครับ วันนี้ก็ มี อธิบายได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ก็พามาดู นะวิธีการดูแลรักษานะครับ แต่ถ้า อย่างต้นนี้นะครับมีหญ้ามีอะไรนะครับ ก็น่าจะเก็บเอาไว้สักนิดนึงนะครับเนี่ย ไม่ตัดออกนะครับ คือเก็บไว้เพราะว่า หญ้าก็จะช่วยในการป้องกันแดดจ้านะครับ ในการที่มันจะทำให้รากของทุเรียนนั้นเหี่ยวแห้งนะครับ แล้วเกิดอาการเน่านะครับ ทุเรียนบางต้นนะครับที่อยู่ต่ำอย่างทุเรียนต้นนี้อยู่ต่ำนะครับ ก็จะมีอาการหนักกว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่าลักษณะกิ่งก้านนะครับ ลักษณะกิ่งก้านก็คือ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ คือยอดยังแตกได้ดีและกิ่งก้านไม่เหี่ยวแห้งนะครับ เพราะว่าการรับมือนะครับ ก็คือการดูแลแบบที่ผมพูดนะครับ การยกโคกบริเวณด้านข้างให้สูงนะครับ เพราะว่ามันเป็น หน้าแล้งหน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้งนะครับ เราต้องป้องกันในด้านนี้ไว้ก่อนนะครับ คือนะครับราก คือทุเรียนขาดน้ำนะครับ เวลาเราให้น้ำด้วย วงสวิงในการที่เราให้น้ำเนี่ยน้ำมันจะขังบริเวณนี้นะครับ แล้วทำให้มันชุ่มทั้งวันนะครับ อันนี้คือการป้องกันรากในระดับหนึ่งนะครับสองคือการเอาฟางข้าวมาปกคลุมไว้นะครับ เพื่อป้องกันแดดจ้าด้วย นะครับ แล้วก็ลมด้วยนะครับ อันนี้ถูกวิธีเลยนะครับ แล้วก็วิธีที่ 3 คือระบบน้ำนะครับ คือระบบน้ำระหว่างหน้าหนาวไปถึงแล้งเนี่ย จะต้องสำคัญที่สุดก็คือการไม่ให้น้ำขาด นะครับ ถ้าน้ำขาดวันใดวันหนึ่งนะครับ อาการทุเรียนก็จะเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ทุเรียนก็จะหยุดชะงักในการเจริญเติบโต ดังนั้น เราไม่ควรที่จะให้ทุเรียนขาดน้ำบ่อยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแปลง หรือว่าเราจะทำวิธีเดียวกันก็ได้นะครับ ลองทดลองดูนะครับ เราคิดแนวทางเหมือนกัน ถ้าท่านใดคิดแนวทางเหมือนกันก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ลองทำดูนะครับ แต่ถ้าท่านใดมีวิธีอื่นนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ แต่วิธีนี้คือการ ไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับ แค่เรานะครับ ยกโคกให้สูงด้านข้างนะครับ เอาฟางข้าวมาลงนะครับ แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับ ทุเรียนก็จะฟื้นตัวได้นะครับ ก็จะไม่มีลักษณะ กิ่งก้านเหี่ยวแห้งนะครับ อันนี้ระวังกิ่งก้านเหี่ยวแห้งนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ทุเรียนของเรานะครับ ต้นไม่สวยนะครับ เวลาออกมาออกผลนะครับ ทิศทางของ ทุเรียนมันจะไม่สมดุลกัน เวลามีลมมีอะไรมานะครับ มันก็จะเอียงหรือล้มง่ายนะครับ ดังนั้นเราต้องพิจารณาในด้านนี้ด้วย คนที่ปลูกทุเรียนนะครับ ที่ท่านใดที่เจอสถานการณ์แบบนี้ ลองไปทำดูนะครับ วันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ อธิบายได้ พอสมควรแล้วก็ ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็พยายามพูดให้เข้าใจด้วยกันนะครับ ทีนี้ ท่านใดนะครับที่บอกว่า ทุเรียนที่เป็น ดินเหนียวปลูกได้ไหมนะครับ อันนี้ต้องดูด้วยนะครับว่าดินเหนียวมันเป็นดินยังไงนะครับ แล้วก็ดินทรายมันเป็นยังไงอย่างของสวนลุงวุฒินี่จะเป็นดินทรายนะครับ ก็มีปน ลูกรังนิดนึงนะครับ มีดินทรายปนลูกรังนะครับ ซึ่งไม่ได้แบบว่าเป็นดินทรายที่ขนาดเรียกว่าขาวละเอียดอะไรมากมายนะครับแต่ก็เป็นดินทรายที่ยังพอมีแร่ธาตุมีอะไร นะเพื่อให้ผลไม้หรือว่า พืชต่างๆเจริญเติบโตได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นดินทรายที่ไม่สามารถปลูกอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นดินทรายที่พอ พอที่จะปลูกอะไรได้อยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้น สำหรับท่านใดที่คิดจะปลูกทุเรียนนะครับ ก็ควรนะครับศึกษาในสภาพดินของเรานะครับ ว่าเรานะครับจะปลูกยังไง จะทำยังไงนะครับ ว่าดินของเราเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกแล้ว ค่อยมาถามนะครับ อันนี้มันจะทำให้เรานะครับ ทำให้เรา เสียเงินไปอย่างสิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าเราทำผิดวิธีไง นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ถ้าท่านใดนะครับที่ เจอสถานการณ์แบบนี้ก็เอาไปทำตามดูครับ ก็ลองทำตามดู แต่ถ้าท่านใดนะครับที่ทำแล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เสริมความรู้กันได้นะครับ เกษตรพาเบิ่งก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ